สวัสดีครับดูดีการเกษตรคลิปนี้นะครับเรามาลองถังพ่นยาขนาด600ลิตร ปีก12เมตร25หัวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นหัวโนโซ่ เป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้ใช้ปั๊มขนาด3สูบนะครับ แต่ถ้าลูกค้าต้องการปั๊มไดอะเฟรม4สูบก็ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าเราก็แนะนำอย่างนี้นะฮะ ถ้าปั๊มไดอะเฟรม4สูบราคาเขาจะสูงกว่า3สูบ4สูบเขาเหมาะสำหรับ800ลิตรขึ้นไปนะฮะ ถ้าเป็นปั๊ม3สูบ เหมาะสำหรับ600ลิตรลงมานะฮะนี่คือ600ลิตร เราสามารถตั้งแรงดันได้นะครับว่าจะเอาแรงดันแบบ ค่อยๆหรือแรงๆฟุ้งๆนะครับ สามารถปรับได้เช่นกัน คือปรับตรงนี้นะครับ หมุนตามเข็ม น้ำก็จะออกเยอะ หมุนทวนเข็ม น้ำก็จะออกน้อยนะครับ ถ้าเราใช้ปั๊มไดอะเฟรม4สูบ กับ600ลิตรนะครับมันก็สิ้นเปลืองเฉยๆนะฮะ ถ้าเราจะลด แรงดันลงนะครับแค่หมุนตัวนี้ก็พอ ลองผมจะหมุนลงเรื่อยๆนะครับ หมุนทวนเข็ม ค่อยแล้วฮะ หมุนตามเข็ม น้ำก็จะออกนะครับเจ้าฟุ้งนี่ฮะ หมุนทวนเข็ม นะฮะน้ำก็จะหยุดเลยนะฮะน้ำออกค่อย ลูกค้าสามารถ ตั้งได้นะครับ ว่าจะเอาแบบเป็นโซนไหนนะฮะ พ่นเป็นโซนไหนเพราะมีทั้งหมดจะมี3โซน โซนที่1โซนที่2โซนที่3ด้านนี้นะครับ จะโซนด้านซ้ายมือ ฝั่งนี้โซนกลาง ฝั่งนี้ปีกด้านขวาสุดนะครับถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ ไม่ออกนะครับปิดเปิด ออก ถ้าเป็นฝั่งโน้นก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เราจะปิด เปิด เนี่ย พ่นเป็นโซนได้ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสเปรย์ เผื่อบางทีเราจะใช้กับพวกสายฉีดได้นะฮะ เข้าตัวนี้เลยส่วนตัวนี้ก็จะมี3ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 085 04 ตัว 641 Facebook ร้านดูดีการเกษตรเว็บไซต์ kslgr.com